ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เมนูไม่ใช้น้ำมันเหมือนเดิมเนาะไม่ใช้ผงชูรส วันนี้จะมาทำไข่เจียว หอมแดงแล้วก็เห็ดหอมสดเห็ดหอมแห้งอ่ะน้ำที่ไปแช่เห็ดหอม หอมมากครับ ตรงนี้จะหอมเปิดแก๊สรอให้เดือดสักครู่หนึ่งพอเดือดแล้วก็เอากระเทียมไปผัดให้หอมสักครู่หนึ่งผัดให้หอมก่อนกลิ่นหอมมากกลิ่นน้ำเห็ดหอมแห้งเนี่ยหอมมาก พอเดือดแล้วนะครับ ผมก็จะเอาเห็ดหอมไปหั่นบางๆ เห็ดหอมก็มีโปรตีนเยอะนะครับ ทานได้ ทานเยอะได้พอหอมแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปนะครับ ตามด้วยซอสหอยนางรมแล้วก็ซอสปรุงรสผัดให้เข้ากันแล้วก็เบาแก๊สเลยนะครับ เดี๋ยวจะเตาะไข่ลงไปแล้วก็เกลี่ยไข่ให้ทั่วนะครับโอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ปิดแก๊สได้เลยนะครับ ครับไข่เจียวเห็ดหอมเนาะถ้าทำไข่เจียวไม่ใช้น้ำมันหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ มันจะไม่ได้ฟูฟ่องเหมือนใช้น้ำมันนะครับ มันดีต่อสุขภาพนะครับ ผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับ มีรูปร่างที่ดีนะครับ You are what you eat นะครับ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์แต่ที่แน่ๆฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ